นี่ครับเลขไมล์อยู่ที่โอ้โห ใช้คุ้มกันเลยทีเดียวเก็บของได้ด้วยนี่นี่ ตรงนี้เขาก็เปิดได้ด้วยซื้อโต๊ะแถมรถนะครับ นี่นอนสบายเลยไป อ่าคนขับก็ขับไปครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับเต้นน้อยๆคุยง่ายๆขายบ่แพงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นต่อออโต้ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมรถสวยๆเข้าใหม่นะครับที่ผมจะรีวิวในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าได้รถ Compact เอส ยู วี ที่ยุคหนึ่งนะครับเป็นที่นิยมนะครับปัจจุบันเองก็ยังเห็นวิ่งเยอะแยะในท้องถนนนะครับหลายคนอาจจะมองถึงข้อด้อยของของเขาในยุคนี้นะครับก็ด้วยการเวลาที่ผ่านมาด้วยราคาที่ลดลงนะครับคันนี้ผมบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ผมเห็นในตลาดมันขายอยู่แสนต้นๆก็มีนะแสนสองแสนสามหรือไม่ถึงแสนก็ยังมีอยู่เลย ก็อยากจะเล่าต่อไปเลยนะครับ <laughs> ว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมท่านรับราชการนะท่านก็เอาง่ายว่าดูแลดีแหละนะครับมีรถหลายคันเพราะฉะนั้นคันนี้จึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรไปบ้างแล้วรถแสนกว่าบาทหรือไม่ถึงแสนน่ะเขาได้ทำให้แบบนี้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ก็สิ่งที่เห็นหลักๆเลยนะครับในเรื่องของสีก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของสีที่ผมคงเห็นนะฮะด้านข้างเจ้าของเดิมมีการทำสีมานะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำแล้วแต่จะชอบนะแล้วก็ล้อนะครับล้อเดิมห้าก้านของ Honda เลยนะครับขอบสิบห้านิ้ว ยางเป็น Maxxis นะครับตัวนี้เป็น Maxxis เจ็ดร้อยขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time เนาะชา CR-V ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นรถ อเนกประสงค์จริงสามารถที่จะท่องเที่ยวนะครับไปแคมปิ้งก็ได้ แล้วก็มี rack หลังคานะครับที่ใส่มาให้ เป็นถาดนะครับใส่ของ ขนาดใหญ่ซึ่งผมมองว่าถ้า CR-V เดิมๆเลยถ้าไม่มีนะผมดูมันโล้นๆนะครับอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาเพิ่มนะครับตรงรุ่นนะครับถ้า CR-V เขาจะมีฝาครอบ เขาจะมีฝาครอบอยู่ด้านในนะครับก็จะดูหลังคาเขาจะดูเรียบๆเหมือนใส่ rack ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือน ติดกับตัวรถนะครับแต่มันจะมีฝานะครับฝาปิด สี่จุดเลย ต้องใส่ให้ตรงรุ่นด้วยนะครับเขาจะมีตัวล็อกแล้วก็ยื่นออกมาเพื่อใส่บาร์ตรงนี้นะครับเป็นคานขวางตรงนี้แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ถึงจะใส่เป็น rack ตัวนี้ได้นะครับนี่ถือว่าตรงรุ่นสวยงามนะครับมีมาให้ครบมาถึงด้านหลังนะครับอันนี้ย้ำกันก่อนนะสีก็มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่ได้ชนนะครับอันนี้คือให้ดูเพราะว่าเจ้าของเดิมด้วยความที่เป็นสีดำด้วยแหละนะครับแกดูแลดียังไงมันอาจจะมีบ้างนะฮะ ยางอะไรนะครับยางอะไรก็ตรงรุ่นครับ Maxxis เจ็ดร้อย ดูครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ อะไรมันยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยโชว์เลยนะครับไม่ต้องมีฝาคงฝาครอบนะครับโชว์เห็นไหมปัดเงามาสวยงามนะครับอันนี้สวยงามจริง โดดเด่นเห็นแต่ไกลนะด้วยความที่ไฟเลี้ยวอยู่สูงนะครับไฟเบรกอะไรไฟถอยต่างๆ เป็นคานยาวอย่างเงี้ยสองข้างนะครับดูดีนะครับท้ายก็ยังดูสวยๆอยู่จริงๆผมว่ายังดูร่วมสมัยอยู่นะด้วย body ขนาดนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะพาชมก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์ของเขาเบื้องต้นเนี่ยเปิดประตูแบบแบบตู้กับข้าวแบบประตูบ้านเลยนะฮะแบบหน้าต่างบ้านนี่แหละนะครับเปิดอย่างนี้เลยนะครับมันก็โอเคบางทีอาจจะดูเหมือนมันเสียพื้นที่ในเรื่องของการเปิดแต่ผมว่าอย่างเงี้ย มันไม่ต้องห่วงเรื่องความสูงด้วยความที่รถมันไม่ได้สูงมาก ถ้ามันเป็นลักษณะเปิดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องก้มพอเปิดอย่างเงี้ยมันก็จะดู กว้างนะครับกว้างแน่นอนนะมีที่ให้ของเห็นไหมเขาให้รายละเอียดผมชอบรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า รายละเอียดเป็นยังไง มีที่ให้ของนะครับ มีช่องเก็บของที่เป็นตะข่าย นะครับช่องเก็บของตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ นี่นี่ อันนี้เขาจะมีสวิตช์เปิดนะครับด้านหน้านี่ ตรงนี้เขาก็เปิดได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสามารถที่จะหยิบของได้เห็นไหม อันนี้อเนกประสงค์แล้วนะครับนี่อเนกประสงค์อีกอย่างก็คือมีราวนะครับสองข้างไว้แขวนเสื้อผ้า เห็นไหมครับมีราวยาวไปอย่างนี้นะครับเวลาถ้าเป็นรถทั่วไปก็จะเป็นมือจับแบบด้านหน้านะฮะจับมันก็จะเล็กนิดเดียวแต่ตัวนี้เป็นบาร์ยาวขวางไปตรงนู้นเลยเพื่อที่จะให้วางอ่าเขาเรียกว่าเป็น ห้อยเสื้อผ้าได้นะครับแล้วนะครับ นอกจากห้อยเสื้อผ้านะอันนี้ผมเห็นอีกอย่างหนึงก็คือ แขวนเปเด็กได้เลยนะครับนี่ใครมีลูกเล็กนะครับที่เดินทางอะไรต่างๆเอาเปนี่เปเล็กๆมาแขวนนะ ไว้ลูกได้เลยเพราะว่าเบาะแถวที่สองเขาพับขึ้นไปด้านนู้นได้เดี๋ยวผมพับให้ดู เดี๋ยวนะตรงนี้ชึบนี่ โอเคอันเนี้ยพับอย่างนี้ นะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะลึกไปตรงถึงตรงนู้นเลยนั่งสบายมีโต๊ะอเนกประสงค์แถมมากับรถ ในยุคนั้นเขาก็บอกกันว่าเป็น โต๊ะซื้อโต๊ะแถมรถนะครับเพราะบางคนซื้อเพราะว่ามันได้โต๊ะอเนกประสงค์นี่แหละนี่โต๊ะปิกนิกตัวนี้นะครับ นี่หลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วแหละนะครับแต่ผมก็อยากให้ดูว่าเออเนี่ย มันใช้งานได้อย่างดีเลยนะจริงๆผมก็มองว่าถ้าถ้าเอามาใช้งานทั่วไปในลักษณะครอบครัวเนี่ยนะครับเป็นโต๊ะแคมปิ้งคาร์อะไรต่างๆได้ดีเลยนะครับ Honda ยังไม่ลืมให้รายละเอียดนะเห็นไหมแขวน วางของแขวนของได้ด้วยเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมคงเห็นไปแล้วแหละนะครับภายในที่เจ้าของเดิมท่านไปอัปเกรดมาเป็นเบาะนะครับสี แดง กลิ่นอายของ Mercedes-Benz อ่า ซี แอล เอส C I ซี แอล เค มาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบาะสวยมากนะครับ หุ้มเข้ารูปได้ดีมากเลยนะครับ ดูสวยงาม แล้วก็มีความสปอร์ตนะครับ ก็นอกเหนือจาก หุ้มเบาะใหม่แล้วนะครับ แผงประตูด้วยนะ เห็นไหมแผงประตูแกก็หุ้มมาให้เรียบร้อยนะครับ คือทำมาทั้งทีก็ทำทั้งชุดเลยนะครับ CR-V เองนะมีในเรื่องของที่วางแก้วนะครับ ที่เป็นอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ จริงๆ CR-V เขาเน้นเป็นแบบ walk through ก็คือเป็นการเดินนะครับ เดินจากเด็กเดินนะ เดินหรือผู้ใหญ่ก็ได้เดินจากด้านหน้าไปด้านหลังได้ เพราะว่าพื้นที่เขาจะเรียบเพราะเขายกเรื่องของแอร์เกียร์แล้วก็เบรกมืออะไรต่างๆไปไว้ด้านบนนะครับ เพื่อที่ตรงนี้เดินง่ายนะครับ ตัวนี้ ตัววางของนี่ก็มีมาให้ แต่ว่านี้เราเอาลงก็ได้ เจ้าของเดิมใส่เบาะตัวนี้มาไม่พอนะ นี่มีที่วางมีกล่องตัวนี้ให้ด้วยนี่ วางของไอ้วางแขนนะ ขนาดใหญ่ เก็บของได้ด้วย นี่ <laughs> มี option option เยอะมากนะครับ นี่ใช่ไหมครับ อ่านอกจากจะ พักแขนเท้าแขนได้อย่างเดียวแล้วก็ยังมีที่เก็บของเนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ยจริงๆของเขาจะเป็นแค่นี้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้เจ้าของเดิมท่าน ทำมาดีเลยนะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอก็หลายๆท่านก็อาจจะเห็นแล้วแหละ รู้วิธีการใช้งานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นรถครอบครัวจริงๆ มันต้องใช้งานเดินทางไกลเนี่ยได้สบายจริงๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถอดเบาะ หัวเบาะไปก่อนนะครับ ปรับเบาะตัวนี้เดินหน้าไม้สุดนะครับ แล้วปรับตัวนี้เอนลงไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ เบาะจะสามารถต่อกันได้อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะปรับให้เอนได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน อ่า นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย โอ้สบายใช่ปะ นี่นอนสบายเลยไป อ่าคนขับก็ขับไปครับ เราก็นอนนะฮะอาจจะมีทีวีดูหรือว่าเล่นโทรศัพท์ไปก็ได้นะครับเพราะด้านหลังก็จะมี power outlet ให้นะครับ นี่อย่างนี้เลย โอ้โห ชอบชอบชอบอันนี้ อันนี้ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ โอเค ผมชอบอีกอย่างบังแดดขนาดใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ เนี่ยมีที่มีกระจกนะครับ ให้สองฝั่ง แต่ว่าคือบานใหญ่มันบังแดดได้จริง ๆ บางคันนี่คือ มันได้นิดเดียวก็แล้วแต่นะ บางทีบอกโอ้มันใหญ่มากมันก็จะบังทัศนวิสัยก็ก็ จุดประสงค์คือมันบังแดดไง มันก็ต้องเอาไว้บังแดด <laughs> มันต้องบังแดดได้นะ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น สอง ดินก็ทุกวันนี้ไปเปลี่ยนเป็นจอจอ Android อะไรต่างๆนะครับ ตรงรุ่นใช้ได้กันเป๊ะได้เลยนะครับ หรือนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเครื่องเล่นเดิมอะไรต่างๆ อยากอนุรักษ์ไว้ บางคนใส่จอตรงนี้ก็มีนะครับ เพราะตรงนี้เป็นช่องเก็บของใช่ไหม เขาให้ช่องเก็บของมาเยอะจริง <laughs> แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ ใช้งานง่ายอยู่แล้วสำหรับสไตล์ CR-V ปัญหาประจำรุ่นอีกอย่างเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือไฟพวกนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับไอตัวลูกบิดอะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะมีไฟตอนกลางคืนนะครับ หลอดไฟมันเสียเปลี่ยนได้ Lazada มีนะครับ นี่เห็นไหมช่องเก็บของตรงนี้ก็มีวางมาให้เลย บางคนวางปากกงปากกาแว่นตา หรือของเล็กๆน้อยๆพระเพื่ออะไรวางได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะคู่มือ book service น่าจะมีนี่เห็นไหม book service อะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ บิลนะครับ บิลค่าซ่อม เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู แน่ฮะสตาร์ทชึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะอ่านี่ครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น กิโลโอ้โห ใช้คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าตกใจเลยเฮ้ยไมล์ห้าแสนเลยเหรอ นี่อ่าพวงมาลัยก็ตามตามเขาเรียกอะไรเลขไมล์กับพวงมาลัยการใช้งานตรงกันเห็นไหมครับ อันนี้แอร์แบ็กคู่นะอ่ะ <laughs> ว่ากันเรื่องเลขไมล์เลขไมล์ห้าแสนกว่าโอ้โห พี่เลขไมล์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช้งานเยอะจัง แล้วเครื่องจะมีปัญหาไหมแน่นอนครับเครื่องมีปัญหาครับ แต่ เปลี่ยนเครื่องให้แล้วครับ <laughs> คือเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเองถ้าหลายคันนะครับไมล์น้อยกว่านี้อย่างไมล์สองแสนอ่าไมล์สองแสนห้าสองแสนเจ็ดหรือแสนแปดอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าไมล์แท้หรือไม่แท้แล้วนะเอาว่าไมล์สองสามแสนแล้วกันทั่วไป ถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องหรือถ้ายังใช้เครื่องเดิมอยู่เนี่ยนะครับ โอกาสมีปัญหาหลาย ๆ อย่างสูงมากนะครับ เพราะเครื่อง เค ยี่สิบ เครื่อง สองพัน ซีซีเนี่ยมันเปราะนะครับ มันสู้เครื่อง เค ยี่สิบสี่ ไม่ได้ แต่ เค สอง เค ยี่สิบ เนี่ยถือว่า ใช้งานได้คุ้มแล้วแหละนะครับตามอายุของเขานะครับ แต่ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ ลงเล่มให้ด้วยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์เลขไมล์ก็เอาว่าอีกอย่างหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะ เฮ้ยพี่ถ้าเปลี่ยนแต่เครื่องนะ มันก็มีปัญหาเหมือนเดิมแหละนะครับ เพราะรุ่นนี้อาการประจำรุ่นก็จะมีอยู่ สองสาม อย่างที่หลักๆนะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของ แอร์นะครับคอมแอร์ ระบบแอร์ต่างๆเนี่ยจะชอบมีปัญหามันไม่เย็นอ่าโอเค อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังต่อว่า อันนี้นะครับแอร์ นี่ครับแอร์เพิ่งไปทำมานะครับ แอร์ไปทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย นะครับ อันนี้เป็น เนี่ยมอเตอร์พัดลมสายพาน น้ำยาแอร์ถอดประกอบอะไรทุกอย่างนี่อยู่นี่อีก สามพันหกร้อย นะครับ อันนี้ทำมาแล้วหมื่นกว่าบาทนะครับ ล้างระบบแอร์ทั้งหมดเลยเห็นไหม อันนี้หมื่นกว่าบาท ทำมาให้ระบบแอร์นะครับ <laughs> ผมเนี่ยบิลทั้งหมดเลย ไม่ไล่ให้ฟังเยอะนะ เอาแค่หลักๆแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็อะไรนี่ อันนี้จะเป็นช่วงล่างนะครับ จะเป็นโช้คช่วงล่าง เนี่ยโช้คหน้า แท้นะครับ ลูกหมาก คันชักอะไรล่ะยางกันฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ สลับยางด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยอีก หมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้คือบิลสองบิลเนี่ยเป็นอู่นอกนะครับ แต่จริงๆเจ้าของเดิมท่านก็ อะไรที่มันสามารถที่จะเข้าเช็คระยะที่อู่ที่ศูนย์ได้นะครับเห็นไหม บิลนะครับ อุบลพันทองนะครับเนี่ยเข้าเช็คศูนย์ คืออาจจะอายุเยอะนะนะฮะแต่ก็มีบิลมีรายการซ่อมอะไรต่างๆ ให้ครบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าโอเค เครื่องยนต์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเครื่องลงเล่มเห็นไหมครับใหม่มากเห็นไหมครับ i v Tech Dot นะครับสวยงามตามแบบฉบับของ Honda แล้วนะครับช่วงล่างเปลี่ยนให้ใหม่ทำให้ใหม่แล้วหมื่นกว่าบาท ระบบแอร์อีกหมื่นกว่าบาท อีกอย่างที่ชอบมีปัญหาก็คือ rack พวงมาลัยนะครับ มันชอบรั่ว รั่วแล้วก็จะตื้ดตื้ดนะครับเลี้ยวยากนะครับ ตัวนี้อันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บิลอยู่ในนี้ <laughs> อันนี้ไม่อธิบายเยอะเดี๋ยวจะว่าเออมันเล่าให้ฟังเสียเวลา ก็เล่าให้ฟังแค่ว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มันจะคุ้มค่าไหมคุ้มค่าแค่ไหน มันจะคุ้มค่าแค่ไหนกับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไปซื้อคันละแสนสองหรือไม่ถึงแสนมาซ่อมมาทำดีกว่าก็แล้วแต่นะครับ แต่คันนี้ผมถือว่าทุกอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่หารถเป็นรถอ่า compact เอส ยู วี อาจจะเป็นคันที่ สอง คันที่ สาม ของบ้านก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องว่าซื้อไปใช้งานหลักๆ อย่างเดียวอาจจะเป็นท่องเที่ยว หรือว่าเป็นรถที่เคยอยากได้นะครับ เป็นรถสะสมไปก็ว่ากันไปสำหรับคันนี้นะครับ ป้ายไม่ให้นะ ย้ำกันอีกทีนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน มีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีวันนี้ สวัสดีครับ